รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อุ้ย อะไรตั้งระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นะคะเลทค่าตัวเลทค่าตัวตั้งซี่นะคะค่าเสือค่าศาสตร์สามบาทห้าสิบค่าขมุบขมิบอีกสิบสลึงค่าโลมค่าเล้าเก้าสลึงค่าล้างค่าเช็ดละอีกเจ็ดสลึงรวมได้กี่บาท
ตอนนี้ อ่ะ อะไรขมุบขมิบ เออว่ะเฮียกูมัวแต่กูนี้ วันนี้ตั้งซี่ ตั้งซี่มากับบีดอกนะนะฮะมากันแค่สองคน
มาดิ
เออมากันแค่สองคนมากันแค่สองคนใครอยากเห็นบีดอกลุย
มา
แชร์กันไปเดี๋ยวเอาให้กระจาย สุสานซอย จุดจุดจุด ตั้งซี่ไป ตั้งซี่มึงทำท่าอะไรของมึง ทำท่าอะไรวะเฮ้ยเอาดีๆ ตั้ง ตั้งไปสิ มึงก็มึงก็ไปสิอุ้ย มึงไม่ไปสักทีเนี่ย อะไรก็แก๊กน้อง อะไรจ๊ะอะไรก็แก๊ก พันห้าร้อยท่านนะแชร์กันไปเร็วๆทุกคน แชร์กันไปให้กำลังใจหน่อยเร็วๆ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 นะเดี๋ยวแบตหมด อย่ามานั่งอยู่ไหน นี่แม่งยืนตรงนี้แล้วตั้งไม่เห็นเหรอ สัตว์แม่งมือทำมือแบบจะตกแล้วอะ
แหลกเกินนี่มึงอะ
ตั้งซี่มึงไม่เห็นจริงเหรอ
กูไม่เห็น
ยืนเหมือนจะตกเราอย่างนี้นะ
กูไม่เห็น
เอาดีๆ
ก็ดีแล้วกูไม่เห็น
งั้นมึงไปยืนข้างหน้ามึงจะได้เห็นมึงไปยืนสิมึงไปยืนสิข้างหน้าเนี่ยไปยืนข้างหน้าสิ นี่เนี่ย ไม่เชื่อมึงหันหลังมึงหันหลังเดี๋ยวมึงเห็นมึงหันหลังก่อนหันหลัง มึงอย่าหันหน้าดิอีสัตว์กูได้ตกใจมึงเนี่ย มึงหันหลังสิ เออมึงเข้าไปดูคุย มึงเข้าไปคุยไอ้เหี้ย กูขอกูขอโทษโอ้ตั้งสิโอ้
ปากกระแทกแค่นี้เลย
โอ้
ปากกระแทกปากแตกเลย้เยอะ
โอ ยตั้งสิเอ้ยโอ้ยดูฟันยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ น่าสงสารโอ้ยน่าสงสารตั้งที่โอ้ย ตกใจตั้งที่เนี่ยเห็นไหมไปดิมึงไปสิ
โยกทั้งแถบเลยฟันเนี่ย
เออไป ถ้าแน่จริงนะ มึงออกมาเลย แน่จริงอ่ะถ้ามึงแน่จริงอ่ะจับว้าย ว้ายว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ตั้งสิไอ้ตั้งสิถอยตั้งสิ มึงจะวิ่งไปไหน